เพื่อนๆกำลังฝึกไล่ออมเบรไล่สีกันอยู่ไหมคะ วันนี้ได้เซตสีขาวมาหนึ่งกระปุกนะคะ มาลองทำออมเบรไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มจากทาสีพื้น สีพื้นสีอะไรก็ได้ที่เพื่อนๆชอบ เป็นสีสุขภาพดี เพื่อให้หน้าเล็บดูเป็นธรรมชาตินะคะ ทาอย่างน้อยสัก หนึ่งถึงสอง รอบค่ะ เพื่อให้เล็บดูเป็นธรรมชาติ หลังจากที่เพื่อนๆทาเสร็จแล้วนั้น ก็จะใช้ฟองน้ำและสีกระปุกนี้นะคะ เขาบอกว่าสามารถเพ้นได้ด้วย ในคลิปนี้จะมาสาธิตเป็นการ ไล่ออมเบรก่อนเบื้องต้นนะคะ อ่า เราก็ค่อยๆใช้ฟองน้ำแทบที่สีแตะที่ทิชชู่เล็กน้อย แล้วค่อยนำมาแปะลงบนเล็บ โอ้โห ทำไมง่ายจังเลย สีนี้ช่วยให้เพื่อนๆไล่ออมเบรได้อย่างง่ายเลยนะคะ